สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER Gamer กับเกม Ragnarok Origin นะครับสำหรับใครที่เล่นสไนเปอร์สาย ADL x Falcon นะครับ ก็จะรู้กันดีว่าในช่วงต้นถึงกลางเกมเนี่ย ก็จะมีธนูประจำสายให้ใช้งานกันนะนั่นก็คือ Ullr's Resolve นั่นเอง แต่ในช่วงเลเวล 100 ไปแล้วนะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งธนูให้เลือกใช้งานครับ นั่นก็คือ Brindle Ell เป็นธนูที่ถูกออกแบบมาสำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ในการที่ต้องสู้กับผู้เล่นด้วยกันโดยเฉพาะเลย ทีนี้นะครับหลายๆคนก็คงจะสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าทั้งสองธนูนี้เนี่ยมีลักษณะการใช้งานแล้วก็ damage ที่แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาคำตอบกัน ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ ในคลิปนี้เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไป test damage กันนะครับ ผมก็อยากจะพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักกับทั้งสองธนูนี้ก่อนครับ เริ่มต้นกันที่ธนูแรกครับ นั่นก็คือ Brindle Ell เป็นธนูที่เราจะเริ่มใช้งานได้ในครั้งแรกเนี่ยในช่วงเลเวล 100 นั่นเอง โดยความสามารถของธนูนี้นะครับก็คือเมื่อสกิล Falcon ทำการสร้างความเสียหายนะครับ ไม่ว่าจะจากการกดใช้งานเอง หรือว่าจากการ auto cast ก็จะเกิดเอฟเฟกต์ Eel Shock นะครับที่จะทำการสร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มเติมเป็นจำนวน 400%นอกจากนี้นะครับก็ยังทำการเพิ่มระยะในการโจมตีของ Falcon ให้ไกลได้มากยิ่งขึ้นอีกเป็นจำนวน 2 ช่องด้วยกัน ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของ option เพิ่มเติมหลังจากที่ตีบวกกันบ้างครับ โดยหากเราทำการตีบวก 6 สกิล Falcon ทั้งหมดของเรานะครับจะมี damage ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน 100%บวก 10 นะครับการสร้างความเสียหายระยะไกลของเราจะรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน 15%แล้วก็บวก 15 นะครับ Effect Eel Shock เนี่ยจะสามารถสร้างความเสียหายกายภาพ ให้กับ monster ประเภท Demi Human รวมไปถึงผู้เล่นด้วยกันเนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน 300%ครับ โดยรวมแล้วนะครับสำหรับธนู Brindle Ell เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมาะสำหรับใครที่อยากจะให้สกิล Falcon นั้นมี damage ที่เพิ่มได้มากยิ่งขึ้น อีกทั้งนะครับเมื่อ Falcon เนี่ยออกไปทำการสร้างความเสียหาย ก็จะมี damage เพิ่มเติมจาก Effect Eel Shock อีกด้วย จึงค่อนข้างที่จะเหมาะเป็นอย่างมากครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะ boost damage ให้รุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ทีนี้นะครับมาดูในส่วนของธนู Ullr's Resolve กันบ้างครับ โดยความสามารถแรกของธนูนี้นะครับก็คือจะทำให้ Sonic Blast เนี่ยมีโอกาสที่จะ trigger ได้ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้ Blitz Beat เนี่ยแสดงผลจนครบ 3 ครั้ง ซึ่งหากเราทำการบวก 6 ได้นะครับเมื่อเราทำการสร้างความเสียหายด้วย Falcon เนี่ยก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีระยะไกลรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น 10%สามารถที่จะ stack ได้สูงสุดเนี่ยเป็นจำนวน 5 stack ด้วยกัน ซึ่งนั่นนะครับก็เท่ากับว่าหากเราทำการเก็บ stack จนครบแล้วศัตรูเนี่ยก็จะได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีระยะไกลเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน 50%ด้วยกันครับ ต่อมานะครับก็คือการบวก 10 ครับ จะทำให้สกิล Blitz Beat นะครับมีโอกาสในการที่จะ trigger เนี่ยได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยการเอาค่า luck นะครับไปหาร 5 แล้วก็สุดท้ายนะครับกับบวก 15 โอกาสในการที่ Falcon เนี่ยจะโจมตีแบบติด Critical จากผลของ Passive Skill Bird Cloud ก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น4 เท่า จากเดิมนะครับที่จะเป็นการหาร 4 จาก Critical Rate ของตัวละครหลักของเรา อีกทั้งนะครับเมื่อ Falcon เนี่ยทำการโจมตีติด Critical ก็จะทำการเพิ่ม Critical Damage เข้าไปอีกเป็นจำนวน 35%ด้วยกันครับ โดยรวมแล้วนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าธนู ullr Resolve เนี่ยก็จะมีความสามารถค่อนข้างที่จะหลายส่วนพอสมควรครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำให้ Falcon เนี่ยออกมาโจมตีได้บ่อยมากยิ่งขึ้น อีกทั้งนะครับโอกาสในการที่จะทำให้ Falcon เนี่ยสามารถโจมตีติด Critical ได้แบบ 100%เต็มเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะง่ายกว่าธนู Brindle Ell พอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในเรื่องของการเพิ่ม damage เนี่ยก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะครับหลักๆเนี่ยก็จะมี 2 ส่วนด้วยกัน นั่นก็คือการทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีระยะไกลได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งนั่นก็จะทำให้เราสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อีกหนึ่งส่วนนะครับก็คือเป็นการเพิ่ม Critical Damage นะครับให้กับ Falcon แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการเพิ่ม damage ของทั้ง 2 ส่วนนี้เนี่ยมันจะเทียบเท่ากับธนู Brindle Ell ไหมเรามาเริ่ม test damage กันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นกันที่การโจมตีปกติแบบไม่มีสกิล Falcon เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับธนู Brindle Ell เนี่ยก็จะมีความสามารถในการโจมตีระยะไกลที่บวกเพิ่มเข้ามาเป็นจำนวน 15% แต่ว่าธนู ullr Resolve นะครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยติด stack ที่ได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีระยะไกลเนี่ยได้สูงสุด 50% ดังนั้นนะครับในแง่ของการทำ damage เนี่ยแน่นอนแหละครับว่าธนู ullr Resolve เนี่ยจะสามารถทำ damage ได้ดีกว่า แต่ก็จำเป็นที่จะต้องเก็บ stack ก่อนนะครับ ต่อกันที่สกิล Beast Breed กันบ้างนะครับสำหรับธนู Brindle Ell เนี่ยถ้าไม่ติด cri ก็จะอยู่ที่ประมาณ30,000 กว่าๆนะครับแต่เราจะเห็นได้ว่าตัว Effect Eel Shock เนี่ยก็จะทำ damage ที่ประมาณ 50,000 กว่า ดังนั้นนะครับถ้ารวมๆกันแล้วเนี่ยก็จะประมาณ 8-9 หมื่นครับ แต่ทีนี้นะครับถ้าโจมตีติด Critical ได้นะครับ damage เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยครับจาก 30,000 กว่าๆเนี่ยเป็น 90,000 กว่าๆซึ่งหากรวมกับ Effect Eel Shock อีก 50,000 กว่ารวมๆกันแล้วเนี่ยก็ประมาณ 140,000 ถึง 150,000 ครับ ตัดภาพมาที่ธนู ullr Resolve ที่จะทำให้ Falcon เนี่ยตีติด Critical 100% เต็มนะครับ damage เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 8-9 หมื่น ซึ่งก็จะเท่ากันกับธนู Brindle Ell ที่ Falcon อาจจะโจมตีไม่ติด Critical แต่บวก Effect Eel Shock เข้าไปเนี่ยก็จะพอๆกัน แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามนะครับที่ธนู Brindle Ell เนี่ยสามารถที่จะโจมตีแบบติด Critical ได้ damage เนี่ยก็จะมากกว่า ullr Resolve ทันทีครับ ต่อมาก็คือสกิล Sonic Blast นะครับธนู Brindle Ell เนี่ยจะสามารถสร้างความเสียหายได้ที่ประมาณ 60,000 กว่าๆนะครับถ้าไม่ติด Critical บวกกับเอฟเฟกของ Eel Shock เข้าไปอีก 50,000 ก็จะประมาณ 110,000 ครับ ในขณะเดียวกันนะครับถ้าโจมตีติด Critical ได้เนี่ย damage ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 170,000 นะครับบวกกับตัว Effect Eel Shock เข้าไป ก็จะได้ damage รวมที่ประมาณ 220,000 นั่นเองครับ ตัดมาที่ธนู ullr Resolve นะครับที่ถึงแม้ว่าจะโจมตีติด Critical ตลอดเวลาก็จริงนะครับแต่ damage ที่ทำได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 130,000นะครับซึ่งก็จะเท่ากันกับธนู Brindle Ell ตอนที่ Falcon เนี่ยยังโจมตีไม่ติด Critical ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าถ้าโจมตีติด Critical เมื่อไหร่เนี่ย damage ที่ทำได้จากธนู Brindle Ell เนี่ยก็จะมากกว่าธนู ullr Resolve ทันทีครับ ทีนี้นะครับนอกเหนือจากการ test damage กับหุ่นฟางแล้ว เราก็ต้องมา test damage กับ monster จริงๆกันด้วยนะครับเริ่มต้นกันที่ monster ที่ยืนเป็นม็อบซึ่งก็จะมีพลังชีวิตแล้วก็พลังป้องกันเนี่ยไม่ได้เยอะมาก ผลปรากฏว่าธนู Ullr's Resolve นะครับสามารถที่จะเคลียร์ monster เป็นจำนวนมากเนี่ยได้ดีกว่า เพราะว่าในการที่ Falcon ออกบ่อยๆ แล้วในทุกครั้งที่ออกมาเนี่ยก็เป็นการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างนะครับก็เลยสามารถที่จะเคลียร์ monster เป็นม็อบเนี่ยได้ค่อนข้างรวดเร็ว แตกต่างจากธนู Brindle Ell นะครับที่ในบางครั้งนะครับ Falcon เนี่ยไม่ได้ออกมาก็จะไม่ได้มีการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง แต่ถ้า Falcon ออกมาเมื่อไหร่นะครับก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงกว่าธนู Ullr's Resolve อย่างแน่นอนครับ ต่อมานะครับเรามาลอง test กับ monster ที่ยืนเดี่ยวๆกันบ้างนะครับซึ่ง monster ประเภทนี้เนี่ยก็จะมีพลังชีวิตแล้วก็พลังป้องกันเยอะกว่าปกติ อีกทั้งนะครับผมก็จะเลือกเป็น monster ประเภท Demi-Human ด้วยนะครับจะได้ดูประสิทธิภาพของธนู Brindle Ell ไปในตัวด้วยเลย ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมานะครับก็คือธนู Brindle Ell เนี่ยก็ยังคงสามารถที่จะจบ monster ได้ช้ากว่าธนู Ullr's Resolve อยู่ดีนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าธนู Ullr's Resolve เนี่ย Falcon เนี่ยทำการออกมาโจมตีตลอดเวลานะครับในขณะที่ธนู Brindle Ell นั้นก็จะมีบางฮิตครับที่ Falcon เนี่ยไม่ได้ออกมาทำการโจมตี ก็เลยอาจจะถูกลดทอนในส่วนของ damage ตรงนั้นไปครับ สุดท้ายนะครับนั่นก็คือการ test damage กับผู้เล่นด้วยกันครับอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าธนู Brindle Ell เนี่ยก็จะเด่นมากๆนะครับเพราะว่ามีความสามารถในการที่จะสร้างความเสียหายให้กับ monster ประเภท Demi-Human หรือว่าผู้เล่นเนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นถึง 300%ในขณะที่ Ullr's Resolve นะครับอาจจะไม่ได้มีความสามารถนี้ แต่ว่าสามารถที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายจากระยะไกลเนี่ยเพิ่มได้มากสูงสุดถึง 50%ด้วยกัน ซึ่งหลังจากที่ผม test damage มาแล้วนะครับก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากเลยครับเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วนะครับธนู Ullr's Resolve เนี่ยสามารถที่จะจัดการกับศัตรูนะครับได้เร็วกว่าอยู่ดี ซึ่งเหตุผลเนี่ยก็คงจะคล้ายๆกับตอนที่ไป test กับ monster นะครับนั่นก็คือธนู Ullr's Resolve เนี่ย Falcon จะออกบ่อยกว่า แล้วก็ติด critical ในทุกฮิตก็เลยอาจจะรุนแรงกว่านั่นเองครับ สรุปนะครับสำหรับธนู Brindle Ell เนี่ยจริงๆ สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงมากๆนะครับเพราะว่าตัวเลข damage ที่ทำออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงพอสมควร ถึงแม้ว่า Falcon จะโจมตีไม่ติด critical นะครับก็มี damage ที่เทียบเท่ากันกับธนู Ullr's Resolve ที่ Falcon ตีติด critical แน่นอนแหละครับว่าเมื่อใดก็ตามครับที่ธนู Brindle Ell เนี่ยสามารถที่จะทำให้ Falcon เนี่ยโจมตีติด critical ได้ damage ก็จะสูงกว่าธนู Ullr's Resolve ทันที แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับด้วยความที่ตัวธนูเนี่ยไม่ได้มีความสามารถในการที่จะทำให้ Falcon เนี่ย trigger ได้บ่อยมากยิ่งขึ้น อีกทั้งนะครับการที่จะทำให้ Falcon เนี่ยโจมตีติด critical แบบ 100%เต็ม ตัวละครของเราเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมี critical rate สูงถึง 400 หน่วยกันเลยทีเดียว ซึ่งก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะทำได้ยากนะครับ ดังนั้นนะครับหลายๆคนเนี่ยก็เลยมองว่าธนู Brindle Ell นั้นเป็นธนูที่มีลักษณะการ build ที่จะทำให้ damage นิ่งแล้วก็รุนแรงเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรครับ ตัดภาพมาที่ธนู Ullr Resolve นะครับ โดยภาพรวมเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า damage เนี่ยอาจจะไม่ได้เทียบเท่าธนู Brindle Ell นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความสามารถที่ทำให้ Falcon เนี่ยออกมาโจมตีศัตรูได้ถี่กว่า อีกทั้งนะครับ Falcon เนี่ยก็ยังสามารถที่จะโจมตีติด Critical ได้แทบจะทุกฮิตนะครับ ก็เลยทำให้ภาพรวมเนี่ยออกมาค่อนข้างที่จะดี จบศัตรูได้เร็วกว่า แล้วก็มีลักษณะการบิวที่ง่ายกว่าด้วยเช่นเดียวกัน จึงทำให้หลายๆคนนะครับยังคงที่จะเลือกใช้ธนู Ullr Resolve ถึงแม้ว่าจะเลเวล 100 กว่าแล้วก็ตามทีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเปรียบเทียบ 2 ธนูของสไนเปอร์สาย ADL x Falcon ระหว่าง ullr Resolve กับ Brindle Ell หากใครนะครับที่ชื่นชอบธนูไหนเป็นพิเศษ หรือว่าเคยใช้ธนูไหนมาแล้วอยากจะมาบอกเล่าประสบการณ์นะครับ ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้รวมไปถึงคลิปอื่นๆนะครับที่อยู่ใน playlist ของ Ragnarok Origin ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ